สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า การหารายได้จากการทำเกษตรการสร้างรายได้เนี่ยเกษตรกรโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะหารายได้สร้างรายได้จากการปลูกต้นไม้เนี่ยในระบบแบบทางตรง นั่นก็คือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าอย่างเช่นเราปลูกไผ่นะครับผมเราก็จะรอผลผลิตจากการมีหน่อไม้ขึ้นมาเราก็จะเอาหน่อไม้ไปขายสำหรับคนที่ปลูกไผ่แต่หลายๆคน ไม่สามารถทำรายได้จากไผ่ในวิธีการอื่นได้อีกเนี่ยก็เพราะว่า ไม่คิดว่ามันจะขายได้นะครับผมซึ่งรายได้ที่ผมจะบอกในวิธีการที่จะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมว่าเรามีวิธีการสร้างรายได้จากต้นไม้ที่เรามีอยู่จากต้นไม้ที่เราปลูกอยู่เนี่ยในหลายๆทางนะครับผม อย่างไผ่เนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมไผ่เนี่ยสามารถที่จะ เอาหน่อเอากิ่งแขนงเอาไปทำกิ่งพันธุ์ได้นะครับผมขายเป็นกิ่งพันธุ์ได้นะครับผมเอาใบไปหมักทำปุ๋ยเอาไปผสมดินปลูกและ ขายเป็นถุงสำหรับคนที่จะซื้อดินปลูกได้นะครับผมนี่คือรายได้จากไผ่ง่ายๆนะครับผมยกอย่างตัวอย่างง่ายๆนะครับผมและช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่ฤดูกาลเมื่อ สองสาม เดือน สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับผมสะเดานะครับผมมันออกดอกผมได้ผลผลิตโดยตรงจากการตัดดอกไปขายหมดแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีดอกสะเดาเพราะว่าดอกสะเดาพันทวายขาวผ่องเนี่ยจะออกดอกในช่วงเดือนตุลาจนถึงเดือนกุมภานะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีดอกแล้วแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่มันติดดอกไปแล้วเนี่ยสะเดาทวายพันขาวผ่องจะมีเมล็ดนะครับผมเป็นเมล็ดที่กำลังสุกเลยนะครับผมเมล็ดพันธุ์สะเดาทวายเนี่ยเราสามารถเอาไปเพาะลงถุงแล้วก็ขายเป็นต้นพันธุ์ได้นะครับผมหรือแบบขายง่ายๆเลยนะครับผมผมก็จะเอาเมล็ดสะเดาเหล่านี้ไปขายเป็นเมล็ดนะครับผมส่งเป็นเมล็ดเลยนะครับผมราคามันนะครับผมอยู่ที่เมล็ดละหนึ่งบาทนะครับผมในหนึ่งต้นเนี่ยสะเดาเนี่ยมีเมล็ดจำนวนมากนะครับผมบางต้นเนี่ยมีเป็นพันเมล็ด นะครับผมหลายร้อยเมล็ดเอาง่ายๆนะครับผมต้นหนึ่งเนี่ยมีหลายร้อยเมล็ดเพราะสมเพราะฉะนั้นเราสามารถสร้างรายได้จาก เมล็ดเนี่ย ได้จำนวนมากนะครับผมถ้าเรามีวิธีการขายที่ดีนั่นก็คือมี การขายแบบออนไลน์ซึ่งมันจะขายง่ายมากนะครับผมขายง่ายมาก นะครับนี่ ต้นหนึ่งเนี่ยเมล็ดเยอะมากนะครับผมกำลังสุกเต็มต้นเลยนะครับ นี่นะครับ กำลังสุกช่วงนี้นะครับผมผมกำลังทยอยเก็บนะครับผมให้กับเพื่อนๆที่สั่งจองเมล็ดสะเดาไว้นะครับผมซึ่งสั่งจองเอาไว้เนี่ยหลายหลายพันเมล็ดนะครับผมช่วงนี้ผมก็กำลังทยอยเก็บแล้วก็จะพยายามที่จะส่งให้ได้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่สั่งจองเมล็ดสะเดากับผมไว้นี่นะครับผมทักไลน์เข้ามานะครับผมหรือใครที่ติดต่อแล้วว่า อยากจะได้เมล็ดสะเดานะครับผมทักเข้ามานะครับผมพอดีโทรศัพท์ผมเสียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมประวัติแชทประวัติไลน์ที่เพื่อนๆเคยทักเคยจองเอาไว้นะของผมหายหมดนะครับผมประวัติแชทมันหายหมดผมไม่สามารถกู้คืนมาได้เพราะนั้นเพื่อนๆที่ต้องการเมล็ดสะเดาช่วงนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมผมจะพยายามจัดส่งนะครับผมเพราะฉะนั้นการสร้างรายได้จากเมล็ดสะเดาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ธรรมดานะครับผมรายได้มันก็พอที่จะ พอๆกับการขายดอกเลยนะครับผมพอๆกับการขายดอกเพราะฉะนั้น เพื่อนๆอย่าละเลยนะครับผมมีต้นไม้อะไรเนี่ยสามารถที่จะเอามาขายเป็นเมล็ดพันธุ์ได้นะครับผมมีคนที่อยากได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยมีจำนวนมากนะครับผมและช่วงนี้กระแสสำหรับคนเมืองมาทำเกษตรเนี่ยมีเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้ามีเมล็ดพันธุ์จากการปลูกของเรานะครับผมมีดอกมีผลก็สามารถเอามาขายได้นะครับผมนี่คือรายได้ที่หลายๆคนมักจะมองข้ามนะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเมื่อมันติดผลติดดอกอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นเมล็ดสุกไม่รู้จะขายยังไงไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้ความต้องการของตลาดเพื่อนๆก็จะปล่อยมันอ่ามันร่วงลงพื้นนะครับผมโดยเปล่าประโยชน์มีนกไปจิกกินมีกระรอกไปกิน มันเปล่าประโยชน์นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรามีต้นพันธุ์ต้นไม้ที่มีผลมีเมล็ดเนี่ยเราสามารถเอาเมล็ดมาขายได้นะครับผม นอกจากเมล็ดสะเดาที่ผมเอาไปขายได้แล้วนะครับผมต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยผมก็เอาเมล็ดไปขายด้วยอย่างเช่นมะลุมนะครับผมมะลุมเนี่ยตอนนี้ฝักแก่แห้งแล้วนะครับ ก็ผมก็จะเอาสอยลงมานะครับผมแล้วก็เอาเมล็ดมะลุมไปขายราคาเหมือนกันนะครับผมผมขายมูลค่ามันก็คือเมล็ดละหนึ่งบาทนะครับผมนี่เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับผมสำหรับรายได้ที่เราไม่รู้รายได้ที่เรามองข้ามนะครับผมเราสามารถเอามาทำได้นะครับผมมะลุมเนี่ยนะครับผม เพาะง่ายนะครับผมปลูกง่ายนะครับผมเพาะแป๊บเดียวนะครับผมไม่เกินหนึ่งปีก็สามารถที่จะเก็บกินฝักได้เลยนะครับผมหรือเราจะกินยอดอ่อนก็ได้นะครับผมสำหรับมะลุมเดี๋ยว ผมก็จะทยอยเก็บนะครับผมเพื่อนๆสนใจก็สั่งเข้ามาได้ นอกจากสะเดาทวายแล้วก็เม็ดมะลุมแล้วนะครับผมก็ยังมีเมล็ดขี้เหล็กนะครับผมขี้เหล็กต้นนี้นะครับ ก็มีฝักแก่แล้วนะครับผมใครอยากจะได้นะครับผมเมล็ดนี่ก็คือเมล็ดละหนึ่งบาทเท่ากันนะครับผม นี่นะครับเมล็ดเต็มเลยนะครับผมเป็นฝักแก่เต็มเลยนะครับ ขี้เหล็กต้นนี้เป็นขี้เหล็กพันยอดขาวนะครับผมคือความต่างของยอดขาวยอดแดงเนี่ยนะครับผมมันต่างกันที่ว่ายอดขาวมันจะมีรสชาติไม่ขมมากนะครับผมก็ มันจะมีรสชาติที่ขมน้อยกว่านะครับผมสำหรับพันยอดขาวของขี้เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ขี้เหล็กยอดขาวก็ ทักเข้ามานะครับ อย่างหนึ่งสำหรับเมล็ดที่ผมจะเอามาสร้างรายได้นั่นก็คือมะม่วงเบาใต้นะครับผมตอนนี้กินไม่หมดทานไม่หมดเนี่ยตอนนี้ก็สุกเต็มต้นเลยนะครับผมกำลังเอ่อเป็นสีเหลืองๆนะครับผมนี่นะครับผมสุกเต็มต้นเลย สำหรับเมล็ดพันธุ์ของมะม่วงเบาเนี่ยผมก็จะเอามาเพาะชำลงถุงนะครับผมแล้วก็ขายเป็นต้นพันธุ์ต้นเพาะเมล็ดมะม่วงเบานะครับผมมะม่วงเบาเนี่ยเ, เวลามันค่อนข้างจะเร็วหน่อยเวลาเราเพาะไปแล้วเนี่ยประมาณสักสองปีสามปีเนี่ยก็สามารถที่จะติดลูกได้นะครับผมก็ ข้อดีสำหรับการเพาะเมล็ดเนี่ยคือราคามันถูกนะครับผมเมล็ดละหนึ่งบาทต้นละเอามาเพาะลงถุงแล้วก็ต้นละห้าบาทสิบบาทไม่เกินยี่สิบบาทนะครับผมสำหรับมะม่วงเบา อยากจะสื่อกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมว่าการทำสวนการทำเกษตรเนี่ย เราอย่าไปหวังรายได้ทางตรงนะครับผมที่เราได้จากการขายผลผลิตจากการขายผลขายดอกนะครับผมขายยอดนะครับผมซึ่งเป็นผลผลิตทางตรงนะครับ การทำเกษตรเนี่ยรายได้มันจะมาจากหลายๆทางเราต้องรู้จักการต่อยอดการทำตลาดนะครับผมเกษตรขั้นที่หนึ่งนะครับผมก็อย่างที่บอก ขายแบบทางตรงนะครับผมขายดอกขายผลเป็นรายได้เป็นผลผลิตออกมาอย่างที่สองนะครับผมคือการแปรรูป อย่างสมมติว่าเราปลูกไผ่นะครับผมหน่อไม้ช่วงที่มันฝนชุกๆเนี่ยมันอาจจะขายไม่ดีเราก็เอาหน่อไม้ไปดองแล้วก็แปรรูปเป็นหน่อไม้ดองแล้วมาขายในหน้าแล้งเนี่ยหน้านี้นะครับผมหน่อไม้จะขายดีเพราะว่าหน่อไม้มันหมดนะครับผมหน่อไม้มันไม่มีอยู่แล้วเพราะนั้นหน่อไม้แปรรูปที่เป็นหน่อไม้ดองมันจะขายได้นะครับผมนี่คือขั้นตอนที่สองคือรู้จักการแปรรูปส่วนขั้นที่สามนะครับผม คือการทำกิ่งพันธุ์ทำเมล็ดพันธุ์ขายนะครับผมนี่คือเกษตรขั้นที่สามเราต้องก้าวมาให้ได้ถึงจุดนี้แต่การก้าวมาถึงจุดขั้นที่สามเนี่ยเพื่อนๆต้องมีรู้จักการตลาด เป็นเกษตรนะครับผมอย่าขายแบบผลผลิตขายให้นายทุนขายโดยไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยขายให้นายทุนขายอย่างเดียวถึงเวลาเขามารับซื้อนะครับผมข้อเสียนะครับผมของการที่เราขายให้นายทุนเนี่ยเราไม่สามารถต่อรองราคาได้แต่เวลาเราทำเกษตรผสมผสานเนี่ยเราทำไม่มาก เพราะฉะนั้นการขายผลผลิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปทุ่มเทขายหรือไม่ต้องเป็นขายแบบเททิ้งเหมือนเกษตรเออเหมือนเกษตรกรเชิงเดี่ยวที่ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดปลูกปาล์มปลูกยางนะครับผม หรือปลูกมันสำปะหลังนะครับผมเกษตรผสมผสานเนี่ยทำหลายอย่างนะครับผมทำหลายอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยและก็ขายได้ราคานะครับผมถ้ารู้จักการตลาดการแปรรูปมาถึงเกษตรขั้นที่สามแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะมีรายได้จากการทำเกษตรอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับผมเราจะมีรายได้ตลอดทั้งปีต้นไม้ที่เราเลือกปลูกนะครับผมเราต้องรู้ว่าต้นไม้ชนิดไหนมันออกเดือนไหนมันให้ผลผลิตเดือนไหน นะครับผมเพราะฉะนั้นต้นไม้มันจะ หมุนเวียนกันให้ผลผลิตเราต่อเนื่องทั้งปีเราจะไม่มีเวลาที่ว่าว่างเว้นจากการไม่มีรายได้การทำเกษตรกรเชิงเดี่ยวเนี่ยเขาทำเป็นฤดูฤดูหนึ่ง ปลูกข้าวโพดเนี่ยปีหนึ่งปลูกได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นรายได้เขาปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวแต่เกษตรผสมผสานนะครับผมสามารถมีรายได้ต่อเนื่องทุกปีนะครับผมเอ่อมีรายได้ต่อเนื่องทั้งปีนะครับผมคือแบบจะแทบได้ทุกวันนะครับผมนี่คือข้อดีของเกษตรผสมผสานเพราะฉะนั้น ทำเกษตรอย่าไปทำเกษตรเชิงเดี่ยวที่วิ่งตามราคาวิ่งตามกระแสข้าวโพดแพงก็ไปปลูกข้าวโพดอ้อยแพงก็ไปปลูกข้าวเอ่ออ้อยแพงก็ไปปลูกอ้อยยางพาราแพงก็ไปปลูกยางปาล์มแพงก็ไปปลูกปาล์มนะครับผมมันสำปะหลังแพงก็ไปปลูกมันสลับหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่สี่ห้าชนิดเนี่ยคือเกษตรกรเชิงเดี่ยวที่วิ่งตามราคาแต่ อีตอนที่เราวิ่งตามเราไม่มีทางวิ่งทันนะครับผมเราวิ่งตามราคาไม่ทันเพราะว่านายทุนเขารู้อยู่แล้วนะครับผมถ้าปีนี้แพงเนี่ยปีหน้าจะมีคนแห่ปลูกเพราะนั้นเขาดักราคาเอาไว้เรียบร้อยแล้วปีหน้ามันถูกแน่นอนถ้าเราไปแห่ปลูกแต่เกษตรผสมผสานเนี่ยนะครับผมเรามีหลายๆอย่างมันรับประกันความเสี่ยงในเรื่องรายได้ สะเดาแพงยังมี สะเดาถูกยังมีมะขามเทศแพงมะขามเทศถูกเรายังมีฝรั่งฝรั่งถูกเรายังมีน้อยหนามคือเรามีสินค้าหลายๆอย่างเป็นการรับประกันความเสี่ยงนะครับผมไม่เหมือนเกษตรกรเชิงเดียวถ้าข้าวโพดถูก เขามีข้าวโพดอย่างเดียวเขารับต้องรับสภาพในราคาที่ถูกในปีนั้นและที่สำคัญในเรื่องกลไกของตลาดของการทำเกษตรเชิงเดี่ยวซึ่งหลายๆคนไม่รู้เกษตรกรที่ทำอยู่ในปัจจุบันก็ไม่รู้นะครับผมว่าวัฏจักรราคาเนี่ยมันจะแพงอย่างมากไม่เกินสองปีติดต่อกัน ที่เหลืออีกสามปีถึงห้าปีมันก็จะถูกเอาง่ายๆนะครับผมเพื่อนๆได้กำไรสองปีแต่ขาดทุนห้าปีมันไปรอดไหมสำหรับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนชนิดไหนๆนะครับผม เกษตรมันเป็นวัฏจักรแบบนี้นะครับผมถ้าเราพึ่งแต่นายทุนพ่อค้าคนกลางเพราะฉะนั้นหันมาทำเกษตรเชิงเดี่ยวแล้วต่อยอดผลผลิตในสวนจากต้นไม้ของเราในทุก ในทุกๆทางนะครับผมที่ต้นไม้มันสามารถทำผลผลิตให้เราได้นะครับผม หนึ่งทางตรงขายดอกขายผลสองแปรรูปสามกิ่งพันธุ์และเมล็ดพันธุ์นะครับผมสุดท้ายนะครับผมเพื่อนๆที่สั่งจองเมล็ดพันธุ์เอาไว้นะครับผมพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ทักไลน์เข้ามานะครับผมเมล็ดละหนึ่งบาทผมจะพยายามเก็บเมล็ดนะครับผมแล้วก็ตากแห้ง และจะส่งให้เพื่อนๆเสร็จในเดือนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังติดต่อเอาไว้แล้วรอเวลาที่เมล็ดมันสุกซึ่งผมนัดไว้ว่าเดือนเมษาเดือนพฤษภารีบทักเข้ามานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรและก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนะครับผมเป็นคลิปปักเอ่อเป็นคอมเมนต์ปักหมุดเอาไว้เป็นคอมเมนต์แรกสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแจ้งข่าวอีกนิดหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโทรศัพท์ผมเสียนะครับผมเพื่อนๆที่ติดต่อผมในการซื้อกิ่งพันธุ์เอาไว้แล้วผมยังไม่ได้ส่งนะครับผมประวัติแชทในไลน์เนี่ยมันหายหมดนะครับผมผมกู้คืนไม่ได้เพราะนั้นเพื่อนๆที่รอต้นไม้จากผมอยู่ทักมาทวงด้วยนะครับผมแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็แจ้งอาจจะแคปหน้าจอที่เราแชทคุยกันเอาไว้หน่อยเพื่อเป็นหลักฐานในการที่จะให้ผมส่งต้นไม้ไปนะครับผมเพราะนั้นรีบทักเข้ามานะครับผมโทรศัพท์ผมเสียเมื่ออาทิตย์ที่แล้วประวัติแชทหายหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆ ส่งข้อความมาหาผมใหม่นะครับผมเพื่อที่จะได้ส่งต้นไม้โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ยังค้างส่งอยู่อันนี้ก็แจ้งข่าวให้ทราบนะครับผมสวัสดีครับ